คือเป็น carry มันไม่ควรจะเหงาขนาดนี้ป่ะ ไอ้คือสองนาทีแล้วมันไม่มีใครมาเกี่ยวอ่ะ ชักหัวมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูตายเลยมันแมวแมวว้าว มันเป็นยังไงวะมาเอาใหม่ดิไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเมื่อกี้แหม เข้าไปแล้วเพื่อนเข้ามากระชากมันเออเออโอ้โหล็อกไว้สวยงามจัดจัดสวยงามจัดจัดเกาทั้งปีไม่เลเซอร์เข้าหน้าไปทีเฮ้ยเราวิ่งไปไหนไปไหนมานี่มึงมานี่นี่ ทำกูได้ยินอย่างนี้ไม่ง่าย มึงก็อีกตัวทูเรนไปไหนฮะตายมันไม่ตายว่ะเฮ้ย รอบหน้าแล้วมั้งสาลับได้ละมั้งดูท่า อ้าววันนี้เด้งเจอรอบหน้ากูยิงทีเตยลิงมาแกลิงมาแก เจ้ามาละโอ้ยเอามาละ เฮ้ยซุบเข้าซุบเข้าซุบเข้าเอาอันติเลยอันติเลยใครมาวะใครมาวะก็ไม่เห็นมีใครมาช่วยมึงดีวะ มันติน้ำเหี้ยเลยวะเนี่ยเฮ้ยทูเล่นทูเล่นจำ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 เออเออกูจะแก้แค้นกูจะโอ้โหเฮียตัวเสือกมึงมาจังเลยล่ะนี่ตายห่าเสือกนี่รักมึงเอ้ย เอาป้อมนี้ให้แตกแม่งไปเลยขึ้นไปโซนนี่เพื่อน สูงเลยสูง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 เออแหละแถวผู้บูสวยงาม เฮ้ยเหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีประเด็นเอาปะล่ะเอาปะล่ะน้องเอาปะล่ะโอ้โหนั่นไงมีคนเปิดแล้วมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามแล้วมันยังไม่เกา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  เฮ้ยเราวิ่งมาด้วยเราวิ่งมาด้วย แขนแขนกูแขนมานี่เฮ้ยเหี้ยดูอะไรว้าวบังบังบังเฮือ แล้วเพื่อนกูยังไงเพื่อนกูยังไงยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่โอ้โหซาต้ากูตายซาต้ากูตายแทงกูยังไงเฮ้ยเฮียซุบลงหลังซุบลงหลังหลังแตกหลังฮีแตกฮีเตนแทงกูยังไงแทงกูยังไงแทงกูเฮือตายทูเลน เรียกว่าเพิ่มแรงแขนทูเลน มึง นะ ตากูไม่ได้ฝาดหรือมันเลือดน้อยไม่กลับบ้าน เลือดน้อยไม่กลับบ้านมันต้องเจอมันต้องเจอเปิดแกตาเล่งนี่นี่นี่ แรงแขนที่สั่งผมมาดูแลมือเอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โห กูโดนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยพวกมึงพวกมึงมีสวยมีสวยมีสวยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเออสู้ต่อสู้ต่อแม่งเลยนี่ฮ่าฮ่าได้ด้วยมึงเอ้ย เออเออได้ไงวะเนี่ยเออได้ไงวะเนี่ย ลานด้านบนมีประเด็นบ้านก็โดนตีโอ้โหวันเดอร์ก็โดนล้วงขาหลังบ้านตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าโอ้โหแล้วเอาตัวรอดออกมาได้ครับผมแม่เออแล้วแล้วแล้วทำไมมันยังไม่ถอยวะโอ้โหแล้วเหตุไฉนในการมันไม่เลิกถอยมันไม่เลิกถอยแล้วเข้าไปตาย อะไรวะหน้าเจ้าอันนี้มีหน้ายังไม่ล้างมือมีหน้ายังไม่ล้างมือตามไปเกี่ยวแม่ซาตาบิชบสวยงาม เคลียร์คลิปแล้วไปมังกรกันดีกว่า แล้วเลนกลางกูซ้ำตัวกันยังไงเนาะลงมาเลยเพื่อนๆนี่สาดชัดชวัดเฉวียนยังไงดีโอ้โหเกี่ยวมาได้สองตัวสองตัวล็อกลิงแน่โอ้โหยิงไปสวยงามยากจังหวะนี้โอ้โหยศงามหยาดย้อยหยาดเยิ้มทุกยอมยากกันเลยทีเดียวเจียวพูดเฮียอะไรวะเนี่ย ท่านแน่ละทูเลนเอามาละเอามาละกูยิงแขนมึงอยู่กูยิงแขนมึงอยู่นี่นี่แค่ขู่นี่แค่ขู่นั่นแน่ขู่แทงกูเป็นกันนะมึง เคลียร์คลิปเสร็จทำอะไรต่อดีเนาะเดินไปดักแถวพุ่มบูดินั่นแหละเหยื่อมาเหยื่อมาก่อนเรือมาลอยซูเปอร์แมนโอ้ยโอ้ตายตายตายโอ้โหยังไงต่อยังไงต่อแขนแขนนี่สองตัวในระยะเวลาสั้นต่อมาดูเลยต่อมาต่อมานี่เข้าลึกเลยเข้าลึกเลยไม่สนแล้วจังหวะนี้ไม่สนแล้วสาดเข้าไปสาด ทีเดียวสี่ตัว นั่นแน่จะมีเรื่องกันเหรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกำลังไปกำลังไปกำลังไป เดินทางไปแล้วเดินทางไปแล้วมันไปกันแล้วเร็วๆไวกว่านี้ในสาดเข้าไปสาด เออแล้วใครวะแล้วใครวะนอนนอนนอนมาแล้ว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  นี่เกาตายฮ่าเมื่อกี้ แขนเลยแขนเอาป้อมต่อกันเลยดีกว่า กันมาละจะกันมาละลิงจ๋อลิงจ๋อ เฮ้ยโดนเขามายิงไม่โดนเขามายิงโดนเขามายิงโดนโดนโดนเข้ามาทำไมเนาะเข้ามาทำไมเนาะอยากเป็นของแถมก็ไม่บอก อุ้ยแล้วใครเกิดบ้างนะใครเกิดบ้างนะ กันทันเปล่ากันทันเปล่าดิถอยเลยถอยถอยถอย อย่าเพิ่งจบ กวนตีนเขาเล่นนะกันหยอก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 เขาเล่นนะหยอกเขาเล่นนะนี่นี่ฝันฝัน หยอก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 เข้าไปหน่อยหยอกเข้าไปหน่อย อ่าฮะสวัสดีครับซูเปอร์แมน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาท้าทายกันนี่หว่า เจอศัตรูตัวใหม่แล้ววะเอามาดิเอามาดิเกี่ยวมันมาดิไม่สนแล้วกูเดินนำแล้วนะจะเดินนำแล้วนะเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเปิดประเด็นแม่งเลยคนน้อยช่างแม่งเอาได้เอาได้แขนแขนอ่อนเหรออ่อนเหรออ่อนเหรอใครอ่อนนะใครอ่อนดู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 ปากแซบเลยปากแซบแล้ววะ ดูเล่นเอาต่อเปล่าเอาต่อเปล่า กูยังแค้นก็มีอีอะไรอีอะไรไม่รับแล้วไม่รับแล้ว นี่สาดเข้ามาต่อสาดเข้ามาต่อสาดเข้าไปใครไหนต่อไหนต่อต่อต่อฮะมามาทุ่มมาเอากุยตายนะลวงกุยตายนี่เลเซอร์ยัดเขาหน้าไม่ต่อมึงมามาเข้าเลยเข้าต่อดิต่อดิโอ้ดูดูโอ้เจ็บจังเลยโอ้เจ็บจังเลยดูสามกลัวตายแล้วกูเข้ามาดิดูเลยกูแค้นกับมึงอยู่นะไม่ ขายขายแต่ว่าเฮียลิงเล็งเล็งเล็งมากันวงแตกดิวงแตกดิรออะไรอะวะขอไปหาเลือดแป๊บมาไงสู้เขาเพื่อนสู้เขาตายไปเออสาแก่ใจกู อาจจะมีเรื่องตรงกลางนี่มันไฟสุดท้ายหรือเปล่าล่ะจะไฟสุดท้ายหรือเปล่าล่ะเออสวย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 โอ้ดูโอ้ดูโอ้เจ็บจังเลยโอ้เจ็บจังเลยถ่ายออกถ่ายออกฮะเพื่อนตายดิสัตว์ฮะโอ้โหมาดิก็มาดิก็มาดิเลเซอร์ยัดเข้าหน้าไปลิงจ่อมาดิก็มาดิหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะโอ้โหอันนั้นโอ้เลยเย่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  จะขึ้นบ้านแล้วนะจะขึ้นบ้านแล้วนะดูเลยกูจะขึ้นบ้านแล้วนะลิงงานตัวเดียวไหวเปล่ากูมาสี่เลยเว้ยมาสี่เลยเว้ยโอ้กลับดิมาน้องกลับดิมาน้องเอาเหี้ยวันเกิดวันนี้กูไม่ต้องกลับแล้วมึง <laughs> ก็มาดิกูรอคลิปมาแล้วกูเข้าเลยเอาเอามีคนเข้ามาแจกก่อนคลิปกูมาถึงสังหันสังหันเออก็คลิปเข้าบ้านแล้วจบเลยละกัน ไอ้เอ้ยอะอย่างนี้มาอย่างนี้